สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็น LoveTips ของชาวธาตุลมในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวธาตุลมก็ได้แก่ชาวราศีมิถุนตุลกุมนะ วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ ในช่อง description ด้านล่างนะคะ คำอธิบายใต้คลิปนะ สำหรับผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวธาตุลมก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ จะดึงดูดคนรักดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะ สำหรับ LoveTips นะคะ ก็เป็นคำแนะนำพิเศษจากจักรวาลเทวดานางฟ้าที่จะมอบให้กับคู่ในความสัมพันธ์นะคะ คู่แต่งงานหรือว่าคู่ที่มีการคบคุยกันอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะ เป็นการส่งต่อพลังงานบวกให้ความสัมพันธ์มีความเข้มแข็งมากขึ้นนั่นเองนะ มาดูพลังของชาวธาตุลมนะคะ และความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างช่วงตุลาพฤศจิกายนนะ สัญญาณของชาวธาตุลมนะคะ จะเป็นสัญญาณของการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ ที่มีความยุติธรรมชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความสตรอง มีความเข้มแข็งมากๆด้วยนะ น่าจะเป็นเรื่องราวของความรัก เรื่องราวของชีวิตก็ได้นะคะ แล้วก็มีสัญญาณของการที่คุณจะมีการดึงพลังงานบวกการพักใจนะ มีการคิดทบทวนอะไรบางอย่างกับตัวเองนะคะ แล้วก็มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ชัดเจนเข้มแข็งนะ ที่สำคัญนะคะ มีสัญญาณของ The Empress ขึ้น นั่นคือเป็นสัญญาณที่จะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตนะ Creativity and Abundance นะคะ ดึงดูดความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความมั่นคงอย่างนี้ด้วยนะ จะมีสัญญาณอะไรใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ หลังจากที่คุณมีการตัดสินใจ คุณมีการดึงพลังงานบวกเข้ามาในชีวิตค่ะ ถ้าเป็นคู่แต่งงานอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการมีบุตรก็ได้นะคะ ก็คือการเตรียมตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะ เป็นสัญญาณออกมาสวยมากๆเลยนะคะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของคนคนนั้นในความสัมพันธ์นะคะ เขามีสัญญาณของคนที่น่าจะมีการเตรียมความพร้อมเรื่องราวของการงานการเงินนะคะ เป็นคนที่พยายามจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะ มีการพัฒนาตนเอง มีการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต มีสัญญาณของการลงทุนธุรกิจอะไรอย่างนี้เข้ามาในชีวิตเขาด้วยนะคะ เหมือนเขาพยายามจะทำสิ่งนี้เพื่อสร้างความมั่นคงนะ เขาอาจจะมี มีสัญญาณของการที่เขาอยากจะทำอะไรที่เสี่ยงๆบ้าง เช่นอาจจะเสี่ยงในการลงทุนอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องราวของการงานการเงินนะคะ ถ้าเป็นเรื่องราวของความรักเหมือนเขาต้องใจเย็นมากขึ้น อะไรหลายอย่างที่เขาตัดสินใจนะคะ ที่จะทำเพื่อความรักความสัมพันธ์นะ ถ้าใช้ความใจเย็นความรอบคอบ จะทำให้เอาอยู่ว่างั้นเถอะนะ ดังนั้นพลังงานระหว่างคุณสองคนเหมือนเป็นพลังงานการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ จะดีมากๆเลยนะ ทีนี้ผู้อ่านเปิด Oracle ขึ้นมาขอดูพลังงานของตัวคุณนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมนะ ตอนนี้ณช่วงตุลาถึงพฤศจิกายนนะคะ เป็นสัญญาณของการ flow flow ก็คือการไหลไปยังทิศทางของความสำเร็จ แสดงว่าอะไรที่คุณทำนะตอนนี้เหมือนมันจะมีการคลี่คลายเปิดทางสมูทสวยงามนะคะ มีความสวยงามของชีวิต มีการเดินทางไปในทิศทางที่สวยงามมากขึ้นนะคะ ทั้งเรื่องราวของชีวิต เรื่องราวของความสัมพันธ์นะ ส่วนตัวเขาเองนะคะ ในความสัมพันธ์ สิ่งที่เขาทำทั้งหมดเลยนะคะ สิ่งที่เขาเตรียมการนะ สิ่งที่เขาเตรียมความพร้อมทั้งหลายเนี่ย เขาทำเพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ขึ้นมาว่าเป็น sincere relationship เลย ก็คือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เขาจะจริงใจมากๆ แล้วก็จริงจังมากๆด้วยนะ เขาจะทำเพื่อคนรัก จะทำเพื่อครอบครัวนะคะ แล้วมีสัญญาณว่าเขาจะคิดเรื่องนี้เยอะมากๆด้วยนะ เป็นคนที่คิดจะทำอะไรหลายอย่างในชีวิตเพื่อความรักเพื่อครอบครัวนะ ถ้าคุณทั้งคู่มีการเติมพลังของความรักให้แก่กันนะ จะยิ่งดีมากๆเลยนะคะ ผู้อ่านเปิด Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวธาตุลมหรือเปล่านะ สัญญาณ The Wedding ขึ้นกรียาวๆเลยนะคะ <laughs> สำหรับคู่ในความสัมพันธ์นะ ที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ก็มีสัญญาณการดึงดูดการแต่งงานเข้ามานะ สำหรับคู่แต่งงานแล้วเนี่ย ก็มีสัญญาณของการเปิดโอกาสเข้ามานะคะ เปิดโอกาสเรื่องอะไรบ้างนะเป็นการเปิดโอกาสในเรื่องราวของความสัมพันธ์ อะไรบางอย่างที่คุณทั้งคู่จะต้องมีการ work on relationship ครั้งนี้ คือเหมือนกับ อาจจะยังไม่เปิดใจหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องมีการเคลียร์พูดคุยกัน หรือว่าทำความเข้าใจกันเติมความรักให้แก่กันนะคะ เปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์ของคู่เนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะ มีสัญญา reconciliation นั่นหมายถึงเป็นเรื่องของการคืนดีกันนะคะ การกลับมา การย้อนกลับมาคืนดีกัน หรือว่าถ้าเป็นคู่ในความสัมพันธ์เหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่คุณจะย้อนกลับมา เพื่อจะมาทำความเข้าใจ มีการย้อนกลับมาคุยกันอีกครั้งเพื่อทำให้ทุกเรื่องราวมันเคลียร์สดใสสวยงามนะคะ หรือถ้าเป็นสัญญาณของความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นสัญญาณของคนเก่าที่มีการ return กลับเข้ามาก็ได้นะคะ แล้วก็มีการสานสัมพันธ์ใหม่ ที่จะนำไปสู่การแต่งงานก็ได้นะ นี่คือสัญญาณที่ออกมานะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ระหว่างคุณทั้งคู่ พลังงานบุญจะหนุนนำให้คุณได้มาพบเจอกัน มีสัญญาณของเรื่องราวที่คุณต้องมีการเปิดใจนะ เนื่องจากว่าคุณทั้งคู่จะมีสัญญาณความแตกต่างกัน อาจจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของศาสนา เรื่องของแนวคิด ทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพลังงานบุญด้วย ที่คุณทั้งคู่ต้องมีการเปิดใจทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วพลังงานบวกพลังงานบุญจะดึงดูดให้คุณทั้งคู่เนี่ยได้มาพบเจอกัน หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่คุณมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่เปิดใจอ่ะ มันจะเริ่มมีการเปิดเผย มันจะชัดเจน ดึงดูดชีวิตแต่งงานที่ออกมาสวยงามมากๆเลยนะคะ ว้าว ผู้อ่าน ถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ พลังงานระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ สัญญาณของเขาเป็นสัญญาณของคู่โซเมทของคุณนะคะ เหมือนคุณเคยเจอกันมาก่อนในอดีตชาตินะคะ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งในชาติภพนี้ อาจจะเป็นโซเมทหรืออาจจะเป็นคู่บุพเพสันนิวาสก็ได้นะคะ คนคนนี้จะผูกพันกับคุณมากๆ จะเป็นสัญญาณการ reconciliation ก็คือว่าการกลับมาของคนเก่านะคะ อาจจะเป็นคนเก่าในอดีต คืออาจจะเป็นคนรักเก่าที่กลับเข้ามา หรือเป็นคู่บุพเพสันนิวาส เป็นคู่โซเมทที่คุณเคยรู้จักกันมาก่อนในอดีตชาติ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งในชาติภพนี้ก็ได้นะคะ เป็นตัวคุณเองมีเสน่ห์มากๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณเนี่ยจะเหมือนเป็นเป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดเขาเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ตัวคุณจะมีเสน่ห์สำหรับตัวเขามากๆ แล้วก็มีพลังอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ระหว่างคุณกับเขาจะมี creation คือมีการสร้างความรักความสัมพันธ์ขึ้นมา คือร่วมกันในการที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะคะ จะนำมาซึ่งความ อบอุ่น ความสงบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่ด้วยกันแล้วเข้าใจกันนะคะ มีความสอดคล้อง มีความเข้าใจแบบอบอุ่นมากๆ อย่างนั้นเลยนะ เหมือนคุณมีเป้าหมายของชีวิตแบบเดียวกันนะคะ แล้วนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณอยู่ด้วยกันด้วยความแบบมีความสุขแบบอิ่มใจเต็มๆอะไรอย่างนี้นะ ว้าวเลยนะคะ ผู้อ่านถาม The Eye of Universe นะคะ ดวงตาของจักรวาลว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวธาตุลมหรือเปล่านะคะ ช่วงตุลาพฤศจิกายนนะ สัญญาณออกมาบอกว่า โอ้โห พลังคลื่นความรักมันดังกว่าคำพูด ว้าวมากๆ คือพลังของความรักจะมีคลื่นความถี่ที่ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยได้รับรู้ถึงความรักซึ่งกันและกันนะคะ ระหว่างคุณทั้งคู่พลังความรักจึงสำคัญมากๆนะ ในความรักความสัมพันธ์ทำยังไงให้คุณทั้งคู่รู้สึกถึงความรักส่งต่อให้กันและกันนะคะ เหมือนพลังงานของความรักอ่ะจะทำให้คุณเนี่ยมีเป้าหมาย มีความตั้งใจที่ชัดเจนมากขึ้น มีพลังงานบวกในการทำเรื่องราวต่างๆในความรักให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น เหมือนคุณจะมีพลังสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ และเมื่อคุณยอมรับความรัก เมื่อคุณเปิดโอกาสให้ความรักเข้ามาเต็มหัวใจคุณนะคะ พลังนั้นจะเชื่อมโยงกับจักรวาล และจะนำแสงสว่างเข้ามาในชีวิตคุณ นั่นคือสามารถเปิดทางหรือเปิดทิศทางของความสำเร็จให้ในชีวิตได้นะคะ มีพลังที่เชื่อมโยงกับจักรวาลที่เข้มแข็งมากๆเลยนะ ว้าว ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ